สวัสดีจ้า มื้อนี้น้องแจ๊ดสิพามาเบิ่งลิงจ้า เบิ่งน้องแจ๊ดสิทำท่าโยนกล้วยให้มัน มันสิอ้าปากโพโวจ้า เอ้า เอามันคือบ่อ้าล่ะบัดนี้ เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน <laughs> น้องแจ๊ดสิโยนกล้วยเข้าไปให้ เฮ้ โยนและเด้ โอ้แม่ แม่ โอ้ยบ่ฮอด อุ้ยมันหยิบได้ มันหยิบได้ โอ้มันหยิบเข้าไปแล้วจ้า มันหยิบเข้าไปแต่มันบ่กิน มันหยิบเข้าไปแล้วเอ้ยเอ้ยสิแกะกินแล้วจ้าน้องแจ๊ดสิพาเบิ่ง กินบ่น้อ แต่มันกำลังแกะ น้องแจ๊ดบ่กล้าเข้าไปใกล้ <laughs> จ้ามันกำลังนั่งกิน เบิ่งน้องแจ๊ดสิพาเบิ่ง เดี๋ยวน้องแจ๊ดแกะอีกหน่วยหนึ่งก่อน น้องแจ๊ดสิให้มัน จ้า โยนเข้าไปเลยจ้า เราบ่ต้องแกะ นี่น้องแจ๊ดสิโยนไว้ประมาณนี้ให้มันหยิบเอาเอง นี่หยิบไปแล้ว นี่ก็สิเป็นบ่อน้ำจ้า น้องแจ๊ดก็โยนลงไปให้ปลาแล้วสองหน่วย ที่เหลือให้ลิงจ้า มึงจะสิโยนเข้าไปไว้ให้มันกินเลย อุ้ยมันเล่นน้ำไหมเอ้ยมันกินน้ำ เอานั่น เบิ่งจ้าเบิ่งจ้า จะสิโยนไปไว้ให้มันหยิบเอาเลย น้องจะสิโยนให้ปลา เอ๊ะเบิ่งมัน มาจับโยนลงไปเลยจ้า มันก็บ่สนใจหยังเลย กำลังกินเดี๋ยวน้องแจ๊ดพาไปเบิ่ง จักเห็นบ่เห็น ได้บ่ แม่บ่แม่ พูดนะพูดนะ
ได้หลายบ่นั่นจินตลาได้บ่เฮานั่น
ใช่ไหมเห็นคือเลยเนาะ
จักมันมีบ่มี
ทำทาเก็บใส่ปากงับๆนี่มัน
เออรอนี่ล่ะคันๆเออมึงอะละ ลูกผมงอกนะ กินกะหลาถอนผมคันให้คุณตาแบบนะ
หนามันตั้งใจมันจริงจังมากเลย
มีมันก็ได้กินไอ้พี่อ้วน มันก็ตั้งใจตัวมันต้องได้กินมันว่า
เพราะเขามามือแรกมันเขาไปนอนในบอนน้ำพอได้เปิ้น
ลิงนี่นะ
อ๋อคนยังบ่ขังมันบ่
แมนบัดนี้มันสิกัดเยดาเพิ่นเลยเฮ็ดกรง
ตัวนี้นะ
แมน บัดนี้พ่อล็อกห้องไว้มันก็ไปอยู่หม้องหน้าต่างหม้องนี้แม่เปิ้นเข้าไปในลูกกรงหม้องนั้นไหม ไปอยู่หั่นแล้วก็ฮ้องแก๊กแก๊กแก๊กอยู่หั่นล่ะ
โอ้มันบ่มักผู้หญิง
มันบ่มักผู้หญิง
โอ้มันคือคักแต่อีจินตลา
มันเป็นผู้หญิงเด้ คันบ่มีอยู่แฮงคักเด้ ผัวมันน่ะ เห็นบ่มีมาในห้องแก๊กแก๊กเลย งางดากงางก้นให้ไหม
เออ
จินตลาหามัด ไม่มีก็หา
ก็บอกว่าถอนผมขั้นนั่นเถอะเนาะ จินตลาถอนผมงอกให้คุณตาว่าซั่น
มึง
ตอนผมงอกคือมันหวังกินเฮาบ่ โอ้ยตอนได้จัดมีเฮาสักใครมาให้มันหานะจัดเนาะ
หวิมันจะบ่หยมหัวมันเออไปติ
ยุมก็ซ้ำดอกก็เป็นหัวแม่ไหม
อ๋อแม่คือจะมาบอกแบบนี้
แต่มันยุ้มคออ้วนเลย
มีแต่ผมสีฟูตอนนี้มันเคลียร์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 บ่หาหยังเลย มึงได้หยังไป
บ่มีหยัง รูดขึ้นไปก็ยัดใส่ปากยำแก๊กแก๊กแก๊กจังซั่นล่ะ
แม่ แม่แม่
เอาเหล้าขาวสักเป๊กบ่กินตะลา เอายาดอง
คือสิเมาดีแล้วเนาะ
อืม
นี่มันคือเฮ็ดคือแท้ฮะ
โอ้ยเพิ่นห่าวหลาย
คุณนะ จะเก็บยังใส่ปาก เดี๋ยวเลย
ทำท่าหันมามองกล้องผมเด้
เออ
เก๊ะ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 ต่อ
มองกล้องก็เป็นที่จะ
แม่นมันหันมามองเลยกะ อันนี้ต่อ
ตาหลับแล้ว มีแห้ง
<laughs> อันหมองนั้นมันบ่มีผม หมองนั้นมันหน้าผาก มีแม่เบิ่ง
ไปงานกับแม่ค่ะเลย
เนี่ยเบิ่ง หลังจากเกาหัวมาแคะขี้หูแล้ว
เอาไม่นะครับ
เอาย่างมาลูก เอาตัวใหญ่ก่อน
เขาไม่ได้เว้ากับเธอ เธออย่าฮื้อ
มันยังลูก หึ มันยังล่ะ
เขามาอยู่กับหัวไหล่แล้วบัดนี้แม่ อ้าวมีเหาอยู่หม้องนั้นบ่
อันนี้ยาวไปเด็
เพิ่นเก็บแล้วของห้องอะ ของห้องเบอร์10เพิ่นย้านมันเสีย
เหนียว
กินข้าวเหนียวจ้า ลิงกินข้าวเหนียว
ดมพร้อม แม่ขายเฮ็ดหยังเฮ็ดหน้าบ่เป็นนั่น
เขาเบิ่งมันสิลงไปเอาอีก
เพิ่น
นี่ นี่พอให้มันไหลแต่ยามันสิทิ่ม แหวะ คุณแม่ขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
ปาก เอา เขาคิดเบ็ดที่ใส่พ่อย้ำเขาเข็ด
แซ่บบ่
นี่มีดีวะ
คุณนายจ้ากินข้าวเหนียว
นี่ ที่ 610
พี่นาง
แต่ว่าเพิ่น เอาไว้ถ้าเบิ่งเลยกันพี่น้อง
แซ่บบ่
พอลงยังไงได้ยังมันล่ะจะได้ตัวละซื้อหาโล
ไอ้ตาเอาข้าวเหนียวมาเนี่ย
มันก็แซ่บมันข้าวน้ำไอ้นั่นข้าวน้ำ
ปลาอีหยัง
สวาย
อ้วนเบิ่งอ้วนอันนั้นนักกินลิงอันนี้นักกินอ้วน
นี่อันนี้เรากินคนค่ะ ปลาผะเหลา
พี่ก็บ่ดู
คิดแล้วพ่อเอาช้างหัวมาลงหัวจังสิเป็นรุ่นใช่ไหม
มองขายไร่ขายนา ส่งดาวเข้ามาเรียนมหาลัย
บ้านหลังนี้สิบ่มีบ่โทรศัพท์เก่า
ถามไหม
บ่ได้ถามกันเลย
แซ่บบ่
มีฮอตคนพายเรือเข้าบ้าน
เลี้ยง
ตะกี้มักบักมี่นะเนี่ย เป็นผู้สาวบักมี่ทั้งแม่ทั้งลูก
แซ่บ แซ่บจนเกาหมัด